โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ เอ้า เอ้ยลืมปิดกุญแจรถ ดูดิ ตั้งแต่เมื่อเช้า เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่เท่าไหร่หรอวะ วันที่สามสิบนะฮะ สิบ มกราคมก็จะไปวิไลเลยนะฮะ Let's go เอาละสวัสดีทุกคน ที่เข้ามารับชมกันด้วยครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้เสียงเบาไปหน่อยครับก็วันนี้ก็เช้าวันที่สามสิบ มกราคมนะครับ จะสิ้นเดือนมกราละ อย่างไว เดือนหน้าก็เรียนจบแล้วเนี่ยกุมภา ยังไม่ทราบวันที่แน่ชัดนะฮะ ก็ใครเข้ามารับชมก็ฝากกระทืบไลค์ผมด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ อันนี้ก็ไปวิไลเหมือนเดิมครับ เก็บบรรยากาศการเดินทางไปวิไลจนกว่าจะเรียนจบนี่แหละเออ ก็เมื่อคืน <coughs> เออเมื่อคืนเมื่อวานก็นั่นแหละครับซ่อมรถ รถคาบูแม่งหลุด <laughs> ซ่อมรถแล้วก็ซ่อมไฟสปอตไลท์ตอนนี้ไฟสปอตไลท์ผมใช้ได้แล้วโอ้โหโคตรดี ใช้ได้เพราะว่า ซ่อมครับเอาไปซ่อมที่จริงมันไม่ได้เสียนะไฟสปอตไลท์อ่ะมันเป็นกับอ่าสายไฟข้างใน ผมให้ช่างซ่อมให้แป๊บแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้ว โอ้โห อุตส่าห์ซื้อใหม่มารอ ซื้อใหม่มารอใส่สุดท้ายไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า อันเก่าใช้ได้แล้ว แต่ก็ดีครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่เผื่อเผื่อแบบ เอามาติดเสริมอีก เออโอ้ยพอแล้วเพราะว่าใส่แค่นี้พอแล้วไฟสปอตไลท์ สอง ใส่แค่สองอันนี่แหละ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงจะสี่สิบแล้วเราจริงๆผมไปสายนะวันนี้ รถก็วิ่งไม่ออกไม่รู้เป็นไร <laughs> เพราะว่าขี่ได้ประมาณร้อยเดียวกำลังดีเลย เออ จริงๆถ้าไม่ติดว่าไปสายน่าจะ รีวิวนู่นนี่นั่นให้ดูนิดๆหน่อยๆนะ วันนี้ก็อากาศดีเหมือนเดิมครับแต่ไม่เย็นมากเท่าไหร่ พอได้พอได้ <coughs> ตอนนี้ผมเอาอกไก่มาใส่แล้วอกไก่ร้อยยี่สิบห้ารถผมเนี่ยใส่อกไก่ <laughs> ซื้อซื้อมาไม่ได้ใส่ไง ตอนวันนี้ลองเอามาใส่ดู ลืมบอกทุกคนเลยลืมบอกคนดูเลย บอกอีกทีก็ขี่รถแล้ว แต่กว่าจะใส่ได้ก็ ยากอยู่ กิฟล็อกก็ไม่ตรงกันอีกโอ้ ชิบหาย เฟรมเอ้า โอ้ยโอ้ย เฟรมชุดสีเทียมฮะ ประมาณนั้น <laughs> อะไรอะไรก็ไม่ค่อยแบบเข้าที่เข้าทางกันเท่าไหร่ ก็เมื่อวานหลังจากอ่า คาบูหลุดนะฮะเมื่อวานหลุดจากคอรีด ชิบหาย เอาจริงเพื่อนผมมันเอาไปขี่ <laughs> มันยืมไปขี่แล้วมันแบบ ไม่รู้ไปทำอีท่าไหน คาบูหลุดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรซ่อมละไม่ได้เสียหายอะไรมาก แต่เสียเหงื่อนะฮะเมื่อวานเสียเหงื่อนะ เหงื่อหยาดแบบเหงื่อหยดแบบปั๊บปั๊บเลย ร้อน ซ่อมรถเมื่อวาน เปิดโหมดเปิดโหมด ซ่อมรถเมื่อวาน นะสามสองหนึ่ง เอ้ย วู้ฮู้ ยอดยอด โอ้โหบิดมาร้อยเดียว หน้าไม้ร้อยเดียวฮะแต่ความเป็นจริงประมาณแปดสิบเก้าสิบ เออผมก็ลืมนะว่ากล้องผมมันเปิด จี พี เอส วัดความเร็วได้ แม่งลืมได้ไงวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันวัน อ่าวันต่อไปพรุ่งนี้แล้วกันค่อยผมจะลองเปิด จี พี เอส กล้องนะ อยากรู้เหมือนกันว่ารถตัวเองวิ่งเท่าไหร่ กับการใช้ตัวเอ่อ จี พี เอส ไอ้กล้อง GoPro เนี่ย ผมก็ลืมเลย ทีหลังจะได้ไม่ต้องเอาโทรศัพท์มาวัดเปิด จี พี เอส เออ กล้องก็ทันสมัยนะแต่คนยังไม่ทันสมัยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเตรียม เปิดอ่า จี พี เอส จี พี เอส ในกล้องนะวัดความเร็วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ารถผมใช้ความเร็วเท่าไหร่เวลาขี่ เชื่อรถยนต์มา ว่าตั้งแต่ตั้งแต่ซ่อมคาเอ้ย คาบูหลุดเมื่อวานแล้วแบบ ผมใส่ใส่ใหม่แล้วมันแบบ เหมือนวิ่งไม่ค่อยออกเท่าไหร่วะ ไม่รู้จักสาเหตุจากอะไรนะ แต่ก็มาจากเมื่อวานนี่แหละ บิดบิดจามปอกก็แบบวิ่งไม่ออกแล้ว <laughs> ปกติยังไปต่อได้นะ เออผมบอกทุกคนอยู่ว่าวันนี้วันพุธ เออน่าน่าจะยังไม่บอกเออโอเคทุกคนวันนี้วันพุธนะ <laughs> วันพุธเด้อวันนี้ <laughs> บอก <coughs> ดีเลยครับดีเลยบอกช้าไปหน่อย ปกติผมเปิดคลิปมาผมจะบอกวันที่แล้วก็เวลา แล้วก็วัน จันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้ จะบอกเพราะว่า ผมอยากรู้ไงผมถ่ายคลิปวันไหนจะได้แบบไม่ลืม ผมลงคลิปก็จะเรียงเป็นวันที่เป็นวันที่ไปนะผมไม่อยากรัดเท่าไหร่กันเท่าไหร่เพราะว่า แต่ละวันมันเจออะไรไม่เหมือนกันไง แล้วก็ลงไปก็มีค่าเหมือนกันครับมีค่าเท่าเดิม แต่เพราะอยากเรียงเป็นคลิปไง <coughs> โอ้ย ขี้ดินขี้ดิน ใส่อกไก่มาแล้วแบบเหมือน feel เหมือนรถ เอ่อ naked เลยว่ะ รถทรง naked อะรถบิ๊กไบค์อะ <laughs> อันนี้ ตามความรู้สึกผมนะ มันออกแนวแบบนั้นว่ะ ผมลองใส่ดูไงซื้อมาไม่ได้ใส่สักที ยังใส่กิ้งอยู่เลยแต่ฝุ่นก่อบ้างเล็กน้อย เออ ไปดีกว่าไปดีกว่า สายแล้วสายแล้วเฮีย ผมลืมปรับคาบูเลยเมื่อวานผมจูนคาบูใหม่แม่ง ว่าจะตั้งรอบให้มัน เดิน เดินแบบเขาเรียกอะไรวะ เดินหอบเร็วเอ้ยไม่ใช่เดินหอบเลยให้คาบูมันเร็วขึ้นอ่ะ ผมพูดผิดวะคาบูเร็วขึ้นยังไงวะ ไอเขาเรียกอะไรวะ จูนให้คาบูมันมันไม่เดินเบาอ่ะเออ มันเดินเบา ช้ามันก็เลยดับ เออลืมไปลืมลืมสับลืมสับวัยรุ่นทำรถเลยวะ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำรถทั้งก็เลยแบบ นึกคำไม่ถูก <coughs> ส่องกระจกส่องกระจก เฮ้ย แวบๆก็แวบๆก็ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวอาจจะมีคลิปพิเศษลงนะฮะ ฝากติดตามชมกันด้วย อันนี้ผมพูดเผื่อไว้นะเผื่อแบบมี อาจจะมีรถ อ่า รถอะไรสักสักอย่างรถแบบแปลกหูแปลกตาอยู่ในช่องนะฮะเออวันนี้นะเผื่อนะเผื่อมีนะ ผมไม่ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ต้องต้องต้องรอดูต้องรอดูต้องรอชมเลย <coughs> โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะเอ้า เอ้ยลืมปิดกุญแจรถ ดูดิ ตั้งแต่เมื่อเช้า เช้านี้ก็เช้าวันที่เท่าไหร่หรอวะ วันที่สามสิบนะฮะ สิบ มกราคมก็จะไปวิไลเลยนะฮะ Let's go เอาละสวัสดีทุกคน ที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้เสียงเบาไปหน่อยครับเพราะว่า อยากพูดเบาๆเมื่อกี้เออ <laughs> ก็วันนี้ก็เช้าวันที่สามสิบ มกราคมนะครับ จะสิ้นเดือนมกราละ อย่างไว เดือนหน้าก็เรียนจบแล้วเนี่ยกุมภา ยังไม่ทราบวันที่แน่ชัดนะฮะ ก็ใครเข้ามารับชมก็ฝากกระทืบไลค์ผมด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็ไปวิไลเหมือนเดิมครับเก็บบรรยากาศการเดินทางไปวิไลจนกว่าจะเรียนจบนี่แหละเออ ก็เมื่อคืน <coughs> เออเมื่อคืนเมื่อวานก็นั่นแหละครับซ่อมรถ รถคาบูแม่งหลุด <laughs> ซ่อมรถแล้วก็ซ่อมไฟสปอตไลท์ตอนนี้ไฟสปอตไลท์ผมใช้ได้แล้วโอ้โหโคตรดี ใช้ได้เพราะว่า ซ่อมครับเอาไปซ่อมที่จริงมันไม่ได้เสียนะไฟสปอตไลท์อ่ะมันเป็นกับอ่าสายไฟข้างใน ผมให้ช่างซ่อมให้แป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้ว โอ้โห อุตส่าห์ซื้อใหม่มารอ ซื้อใหม่มารอใส่สุดท้ายไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า มันเก่าใช้ได้แล้ว แต่ก็ดีครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่เพื่อเพื่อแบบ เอามาติดเสริมอีก เออโอ้ยพอแล้วเพราะว่าใส่แค่นี้พอแล้วไฟสปอตไลท์ สอง ใส่แค่สองอันนี่แหละ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงจะสี่สิบแล้วเอาจริงๆผมไปสายนะวันนี้ รถก็วิ่งไม่ออกไม่รู้เป็นไร <laughs> เพราะว่าขี่ได้ประมาณร้อยเดียวกำลังดีเลย เออ